สวัสดียินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ความหลอนช่องนิทานบันเทิง เรื่องราวที่ยายจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้น สมัยตอนยายยังเป็นเด็ก ยายเป็นคนภูมิลำเนาอีสาน ซึ่งอีสานสมัยก่อนทุรกันดารมาก ไม่มีน้ำประปา ถนนหนทางเป็นทางดิน บ้านก็จะอยู่ระยะห่างกัน ล้อมรอบด้วยอาณาเขตป่าดงดิบที่ปกคลุมอยู่หนาทึบ สมัยก่อนคนอีสานนิยมปลูกบ้านใต้ถุนสูงมีนอกชาน ตอนนั้นยายอายุได้สิบสองปี กิจวัตรประจำวันของยาย คือเลี้ยงน้องสามคนเลี้ยงหมูสิบตัว เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระ ตอนเย็นหกโมง ยายจะต้องมานั่งต้มข้าวให้หมูทุกวัน อยู่มาวันหนึ่ง ตอนนั้นเป็นหน้าหนาวยายก็มานั่งต้มข้าวให้หมูอย่างที่เคยทำ หั่นผักบุ้ง หั่นผักขม ใส่กับปลายข้าวต้ม หั่นผักไปใส่ฟืนไป วันนั้นยายเสร็จช้ามาก ซึ่งฤดูหนาววังเวงมาก ยายมือก็ทำงานไปตาก็มองไปที่นอกชาน ก็เห็นกระดวงไฟดวงใหญ่ดวงหนึ่ง ก็นึกว่าต้องเป็นแสงหิ่งห้อย แต่ใจก็ยังติดค้างอยู่ทำไมแสงใหญ่จัง ยายก็หยุดหั่นผัก หยุดทำงานและตั้งใจมอง จับสายตาเพ่งดู พอดวงไฟสว่าง ยายก็ต้องตกใจ เมื่อเจอดวงตาที่ถลึง มองจ้องยายอยู่อย่างน่ากลัว พร้อมกับผมยาว แล้วดวงไฟก็ได้ตัดดับลง พอครั้งที่สองดวงไฟสว่างขึ้นอีก เห็นเป็นลำไส้ เห็นเป็นดวงไฟ ว่าเป็นคนห้อยหัวอยู่ นึกถึงคำผู้เฒ่าผู้แก่บอกให้ระวังผีกระสือ ตอนนั้นยายไม่เชื่อ แต่วันนั้นยายนึกถึงคำผู้เฒ่าผู้แก่ อ๋อ เป็นจริงแน่ ได้รู้ได้เห็นกับตัวเอง หลังจากได้สติยายก็หันหลัง วิ่ง เข้าบ้าน ไปหาแม่ในห้องแล้วเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง หลังจากวันนั้น ตอนเย็นไม่ว่าแม่จะใช้ยายทำอะไรต้องมานั่งเป็นเพื่อนยายทุกวัน ยายก็นำความหลอนน่ากลัวในวัยเด็กของยายมาเล่าเพื่อความบันเทิง ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ